สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซีรีส์ทำโจทย์ Node.js เป็นยังไงกันบ้างครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทำโจทย์ Problem ID 0019 นะครับ ในโจทย์ที่มีชื่อว่า Perket เดี๋ยวผมจะอ่านโจทย์ให้ฟังกันนะครับ Perket เป็นอาหารแสนอร่อยที่ใครๆก็รู้จักกัน เคยกินกันไหม และแน่นอนว่าส่วนผสมย่อมเป็นสิ่งที่ต้องพิถีพิถันอย่างยิ่ง คุณมีส่วนผสมทั้งหมด n ชนิด แต่ละชนิดจะมีความเปรี้ยว S ก็คือ sour และความขม B bitter เมื่อนำส่วนผสมมารวมกัน ความเปรี้ยวลับ อันนี้มันก็หมายถึงว่าผลลัพธ์ของความเปรี้ยวแหละ จะได้จากผลคูณของค่าความเปรี้ยวของทุกชนิดที่ใช้ หมายความว่ายังไงเนาะ ในขณะที่ความขมลับ จะได้จากผลบวกของความขมของทุกชนิดที่ใช้ Perket ที่อร่อยที่สุดนั้นจะมีผลต่างค่าความเปรี้ยวลับและค่าความขมลับ ของส่วนผสมทั้งหมดน้อยที่สุด และเราจำเป็นต้องใช้ส่วนผสมอย่างน้อย 1 ชนิด โอเคครับ โจทย์จงเขียนโปรแกรมเพื่อหาผลต่างของความเปรี้ยวลับและความขมลับของส่วนผสมที่น้อยที่สุด โจทย์ตรงนี้ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะต้องดูตัวอย่างมากกว่าน่าจะเข้าใจกว่านะครับ ข้อมูลนำเข้าบรรทัดแรก จำนวนเต็ม n โดยที่ n อยู่ในระหว่าง 1 ถึง 10 ก็คือจำนวนชนิดของส่วนผสม บรรทัดที่ 2 ถึง n บวก 1 แต่ละบรรทัดจะมีจำนวนเต็ม 2 จำนวน คือ s และ b ก็คือค่าความเปรี้ยวและค่าความขมของส่วนผสมชนิดนั้น รับประกันว่าสำหรับทุกข้อมูลนำเข้าเมื่อนำส่วนผสมทุกชนิดแล้ว จะได้ค่าความเปรี้ยวลับและความขมลับที่ไม่เกินอะไรเนี่ย 1,000 ล้านป่ะ 1,000 ล้านนะครับ คงไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกมั้งมันเยอะไป ข้อมูลส่งออกนะครับ มีบรรทัดเดียวก็คือให้แสดงค่าผลต่างที่น้อยที่สุด โอเคนะครับเดี๋ยวดูตัวอย่างกัน อันเนี้ย1เนี่ยก็คือ n นะครับ n เนี่ยในที่นี้คือ เขาเรียกว่าอะไรนะ ส่วนผสมเนาะใช่ ส่วนผสมทั้งหมด n ชนิด อย่างตัวอย่างเนี้ยก็คือ 1 ชนิดนะครับ โดยในแต่ละ 1 ชนิด โดยในแต่ละชนิดนั้นเนี่ย เขาก็จะมีความเปรี้ยวก็คือเลขตัวแรกนะครับ แล้วก็ความขมก็คือเลขตัวถัดมา เปรี้ยวก็คือ S และตัวนี้ก็คือ B นะครับ เป็น 10 เมื่อ ผสมกันแล้วเนี่ย อันนี้เขามีแค่ชนิดเดียว ก็เลยหาผลต่างของระหว่างความขมกับความเปรี้ยวนี้นะครับ เนี่ยผลต่างเนี้ยก็คือออกมาเป็น 7 ซึ่งก็อันเนี้ย ไม่มีการเปรียบเทียบไง เพราะว่ามันมีอันเดียว เดี๋ยวทีนี้ มาลองดูอันนี้กันบ้างนะครับ เขาบอกว่ามีส่วนผสม 2 ชนิด อันนี้คือ n เนาะ n เนี่ย ก็จะมีชนิดแรกคือความเปรี้ยวเป็น 3 และมีความขมเป็น 8 นะครับ อันนี้เป็นความเปรี้ยวเป็น 5 และความขมเป็น 8 เหมือนกัน ทีนี้เขาลองนึกถึงภาพว่าเราเอา ส่วนผสมเนี่ยผสมกันลงไปเมื่อจะเกิดความแบบ ความต่างหรือความอะไรเข้าไปอย่างเงี้ยเกิดการคำนวณว่าง่ายๆ ทีนี้ก็คือมาดูกันว่าไอ้ตรงเนี้ยเขาคำนวณกันมายังไงนะครับทำไมถึงได้ 1เดี๋ยวผมจะลองเปิด VS Code ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะ ทำการสร้างไฟล์ขึ้นมา 0019.js โอเค อย่างตัวอย่างแรกเนี่ยเราน่าจะเข้าใจกันแล้วนะครับ 1เนี่ยที่นี้ก็คือ n นะครับ ก็คือส่วนผสม 1 ชนิดนะครับ ในส่วนผสมนั้นเนี่ยมีความเปรี้ยวก็คือ S คือความเปรี้ยว แล้วก็มี B คือความขมนะครับ อย่างในตรงนี้ 3 กับ 10 เนี่ย 1 ชนิดก็คือมี S เป็น 3 และมีความขมเป็นตัว B นะครับ เป็น 10ผลต่างเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้จำกัดว่า จะต้องเอาอันไหนตั้งแล้วก็อันไหนไปลบทีหลังนะครับ คือเลขมากเลขน้อยเนี่ย ไม่ได้สำคัญตรงนั้นนะครับคำว่าผลต่างในโจทย์นี้นะ ก็คือ ถ้าคอนโซลให้ดูนะครับ ถ้าเกิดผลต่างเนี่ยปกติเราก็เอา 10 มานำหน้าเนาะแล้วก็อันเนี้ย ก็จะได้ 7ซึ่งก็คือผลต่างของส่วนผสมตรงนี้นะครับ ทีนี้ ถ้าเกิดว่าเอา 3 มานำหน้าเนี่ย อันนี้มันจะได้ลบ7นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตรงเนี้ย เราไม่ได้ต้องการเลขที่เป็นติดลบนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเขียนโค้ดอย่างนี้ได้นะครับ ก็คือ math.abs ต่อไปก็ จะเป็นเลขอะไรก็ได้ ก็คือจะเป็น 3 นำหน้าแล้วลบด้วย 10 ดู ทีนี้เดี๋ยว console log ให้ดูนะครับ ก็ออกมาเป็น 7ทั้งที่จริงๆแล้วถ้า 3 ลบ 10 เนี่ย มันจะต้องได้ลบ 7 เนาะโอเค อันนี้เรารู้แล้ว อันนี้คือวิธีการหาผลต่างโอเค อันนี้ เคลียร์นะครับ ต่อไปทีนี้มาดูตรงนี้กันบ้างนะครับ ถ้าเป็นส่วนผสม 2 ชนิด เดี๋ยวผมซ่อนตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ 2 ชนิดนะ ก็คือเรามีอะไรบ้างเรามี S คือ 3 และเรามี B คือ 8 กับอีกตัวหนึ่งเราไม่รู้มันคืออะไร มันอาจจะเป็นส้มเป็น อะไรอะมะละกอมะนาวอะไรก็ได้นะครับ ก็ไม่รู้ ทีนี้ก็เป็นนี่ก็เป็น 5 อันนี้ก็เป็น 8โอเค ทีเนี้ยตัว S เนี่ยเกิดจากอะไร เกิดจากการคูณกัน เขาบอกว่าเกิดจากการ คูณกันนะครับ ก็คือความเปรี้ยวเนี่ย ความเปรี้ยวลับ ความเปรี้ยวลับจะได้จากผลคูณของค่าความเปรี้ยวของทุกชนิดที่ใช้ก็แปลว่า ตัวเนี้ยเนี่ย S เนี่ยคือความเปรี้ยวลับนะครับ ก็คือ 3 คูณกับ 5แล้วทีเนี้ย B เนี่ย เขาบอกว่าเป็น ผลบวกของความขมของทุกชนิดที่ใช้B เนี่ยก็คือ เป็น 8 บวกกับ 8 นะครับ ทีนี้ สิ่งที่ได้แล้วก็คืออะไร ก็คือตัวนี้จะเป็น 15 และตัวนี้จะเป็น 16ก็เลย ในส่วนนี้นะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าความต่างของตรงเนี้ย เลยตอบ 1 นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า เดี๋ยวผมจะลองเขียนอย่างนี้ให้ดูนะครับ S เนาะB เนาะอย่างนี้ อย่างนี้S ลบ B พอเรา console log ออกมา มันก็เลยได้ 1 นะครับ ตอนนี้เริ่มเข้าใจแล้ว เริ่มเข้าใจแล้ว ทีนี้มันจะเริ่มยากตรงนี้แล้วครับ ในตัวอย่างที่ 3 เนี่ย พอมีส่วนผสมที่มากขึ้น ก็กลายเป็นว่า มันไม่จำเป็นที่จะต้องผสมทั้งหมดก็ได้ อย่างตัวนี้นะครับ เขาบอกว่า เราเลือกส่วนผสม 3 ชนิด ยกเว้นชนิดแรก คือเขาไม่เอาอันนี้ จะได้ค่าความเปรี้ยวลับเท่ากับ2คูณ3คูณ4นะครับ เท่ากับ 24 และความขมเนี่ยก็คือ6บวก8บวก9เท่ากับ 23 ซึ่งมีผลต่างเท่ากับ 1แล้วตรงเนี้ย มันมาอย่างนี้ได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมลองทำอย่างนี้ให้ดูก่อนแล้วกัน เพื่อที่จะแบบ ให้มันเข้าใจก็คือสมมุติเราบอกว่า n เนี่ยเป็น 4 ก็คือหมายความว่ามีส่วนผสมอยู่ 4 ชนิด มีอะไรบ้างมี 1 กับ 7 มี 2 กับ 6 มี 3 กับ 8 มี 4 กับ 9 นะครับ ถ้าเอาแบบ ง่ายๆเบอร์เลย ก็คือเราจะไม่เลือกอะไรทั้งนั้น เราจะผสมทั้งหมดเนี้ย4ชนิดเนี่ยมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก็คือs เท่ากับ 1คูณ2คูณ3คูณ4b เท่ากับ 7บวก6บวก8บวก9ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันว่า ผลต่างของตรงเนี้ยมันเป็นยังไงนะครับ ปึ๊บ มันคือ 6 ซึ่ง สิ่งที่โจทย์ต้องการจริงๆแล้วเนี่ยให้หาผลต่างที่น้อยที่สุด ก็คืออย่างเช่น เขา เลือกที่จะไม่เอาส่วนผสม ชนิดแรกนะครับ ก็คือ ขอแค่3ชนิดพอ เดี๋ยวลองดูนะว่าถ้าเป็น3ชนิดเนี่ยคือเราไม่เอา1กับ7 1กับ7แล้วเราลองดูผลต่างของอันนี้ดูนะครับ ได้เป็น1และทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่า แล้วเราจะจับคู่กันยังไงดี บางทีเราอาจจะไม่เอา เราอาจจะเอาแค่2ก็ได้ เพราะว่าโจทย์เขาบอกว่าเอาอย่างน้อย1ชนิดนะครับ เราอาจจะเอาแค่นี้ เอาแค่2กับ3อย่างนี้ แล้วเราลองเล่นให้ดู อย่างเงี้ยผลต่างเยอะนะ เป็น8ก็แสดงว่ายังไม่ใช่ Perket ที่อร่อยที่สุด Perket ที่อร่อยที่สุดจริงๆแล้วคือตัวนี้นะครับ ชุดนี้ แล้วตัวอื่นๆเนี่ย มันสามารถเกิดความเป็นไปได้ในการที่จะผสมผสานตรงนี้ ได้ค่อนข้างมากนะครับ การผสมผสานตรงนี้ <coughs> ในคณิตศาสตร์เนี่ยมันเรียกว่าการ combination นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวเราจะได้ลองใช้ combination กัน ว่ามัน จะเอามาช่วยในส่วนนี้ได้ยังไงนี่ครับ เดี๋ยวตรงเนี้ยผมน่าจะอธิบายให้เข้าใจกันแล้วว่าจริงๆแล้วโจทย์เนี้ย มันมาซับซ้อนตอนนี้นั่นเองครับ ตอนที่จะรู้ได้ยังไงว่าเฮ้ยส่วนผสมไหนอร่อย มากที่สุด เพราะว่าถ้าอย่าง1กับ2เนี่ยมันน้อยมันก็คง ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ แต่จริงๆอย่างอันเนี้ยถ้าเราตัด5กับ8ออก ก็ ตัวนี้ได้3ตัวนี้ได้5เพราะฉะนั้นตรงนี้ความเป็นไปได้คือ1 3 5แต่ว่า ตัวเลขที่น้อยที่สุดคือ1เพราะฉะนั้นอันนี้เขาก็เลยเลือกที่จะผสมทั้ง2ชนิดเข้าไปด้วยกัน โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองใช้combination ให้ดูว่าเอ้ยมันเป็นยังไงนะครับ ก็คือเราสามารถไปดูได้ที่ npm นะครับ แล้วจะมีโมดูลตัวหนึ่งที่ชื่อว่า combination ตัวนี้ ทีนี้วิธีใช้เนี่ยจะเป็นการใส่ array ลงไป อย่างเช่น มีสีแดง สีส้ม สีเหลือง สีเขียวเนี่ย พอเอามาคอมกันก็คือสามารถที่จะเกิด output ได้แบบนี้อย่างเงี้ยนี่คือเป็น แดงอันนึงและนี่ก็ส้มอันนึง นี่ก็เหลือง นี่ก็เขียวอันนึง แล้วทีนี้เอาแดงมาเจอส้ม แดงมาเจอเหลือง แดงมาเจอเขียวมันจะเกิดการ จัดหมวดหมู่แบบนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เขาจะไม่ได้สนใจเรื่องลำดับ เขาจะดูแค่ว่า จับคู่ให้แตกต่างกันก็พอนะครับ นี่คือการ combination ทีนี้ เราจะลองใช้ตัวนี้กัน เราก็ทำการ install ขึ้นมา ผมขอดูก่อนนะ ตอนนี้มี Lodash กับ PromptSync โอเค งั้นเราก็ npm i แล้วก็ใช้คำสั่ง combination นะครับ combination ปุ๊บ npm list ตอนนี้เราจะมีโมดูล combination เข้ามาแล้ว แล้วทีนี้วิธีการเรียกใช้งาน combination เนี่ย ก็ทำได้โดยการ var แล้วก็ combination นะครับ combination เท่ากับ require combination แบบนี้ ทีนี้ก็เป็นอันเสร็จ ทีนี้เดี๋ยวมาลองดูว่าตัวคอมเลขพวกนี้มันแสดงผลยังไงนะครับ ก็อย่างเช่นมี var s แล้วกันนะ ผมก็จะเปลี่ยนตัว s เนี่ยให้เป็น array เลยก็แล้วกัน ก็จะมี 1 2 3 4 อ่ะ var s เท่ากับนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าพอ combination s เนี่ย ออกเป็นอะไรนะครับ เราก็เอาไปใส่ตัวแปรสักอย่างหนึ่ง s com แล้วกันนะ s com เท่ากับตัวนี้ แล้วก็ console log s com ให้ดูอ่ะปึ๊บ ทีนี้นะครับเราก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยถ้ามันมีตัวเลขอยู่ 4 ตัวเนี่ยมันสามารถทำการจัดหมวดหรือสลับสับเปลี่ยนได้แบบนี้ เห็นไหมว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเป็น b อ่ะถ้าเป็น b บ้างนะครับ ถ้าเป็น b เนี่ย เวลาเราเอามาเขียนเราก็เขียนเป็น 7 6 8 แล้วก็ 9 อ่ะ เราสามารถที่จะเอามาทำการคอมได้นะครับ console log console log combination b อ่ะลองดูซิได้ไหมปั๊บ อ๋อ ผมเขียนผิดอีกแล้วอ่ะปั๊บ อันเนี้ยจะเป็นเรื่องของ combination b ซึ่งเป็น 7 6 8 9 แล้ว 7 จับคู่กับ 6 7 จับคู่กับ 8 อย่างเงี้ยนะครับ ไปเรื่อยๆตอนนี้ก็ถือว่าเราเริ่มสะดวกสบายแล้วในการจับคู่ว่าอะไรมันเป็นแบบไหนยังไงนะครับ ทีนี้เราอาจจะทำให้มันง่ายขึ้นก็คือเราอาจจะให้เป็นอย่างนี้เลย Perket ส่วนผสมนะครับอันแรกเนี่ยจะเป็น 1 กับ 7เพราะอะไร เพราะว่าเราจะเขียนมาเป็นคู่คู่1 กับ 7 นะครับ อันต่อไปก็จะเป็น 2 กับ 6 อย่างนี้ แล้วก็เป็น 3 กับ 8 อย่างนี้ แล้วก็เป็น 4 กับ 9แบบนี้นะครับ เรามาทำการคอม Perket ตัวนี้ผมเคลียร์ทิ้งเลยก็ได้อะเพราะว่าไม่น่าได้ใช้แล้ว ปึ๊บ อันนี้ก็คือตัวอย่างของการใช้ combination ให้ดูก่อน console.log log ดูกันนะครับ อันนี้จะเป็นการหยิบส่วนผสม ลองดูนะว่าอย่างอันเนี้ยถ้าเกิดเราหยิบส่วนผสมเดียวก็คือ 1 กับ 7 ผลต่างของมันก็คือ1ลบ7นะครับ ก็เป็น 6 อย่างอันเนี้ย ก็เป็น 2 กับ 6 ผลต่างเป็น 4 อันนี้ผลต่างเป็น 5 ผลต่างเป็น 5 เหมือนกัน แล้วก็อย่างอันเนี้ยเดี๋ยวคำนวณเนี่ย อันนี้ลองคำนวณกันไปเรื่อยๆดูว่ามันจะได้อะไรนะอ่ะทีนี้เราก็จะเริ่มมา loop เริ่มทำการ loop ว่า ผลต่างในแต่ละชนิดเนี้ยได้เท่าไหร่บ้างนะครับ ก็ for I in combination per k ตัวนี้ ปิดไป ทีนี้ เราจะลอง log ดู ว่าเป็นยังไงนะครับ พอเรา log ออกมาดูปุ๊บ ในส่วนนี้ก็ ยังไม่ได้เนาะ เป็น for of โอเคได้แล้ว เมื่อกี้ใช้ผิดนิดนึงนะครับทีนี้กลายเป็นว่าเรา log ดูว่าการคอมด้านในเนี่ยออกเป็นอย่างนี้ ต่อไปเราก็จะ loop เข้าไปอีกชั้นหนึ่งเพื่อที่จะจับคู่แล้วก็คำนวณว่า ผลต่าง 1 กับ 7 เนี่ยได้เท่าไหร่นะครับ ก็ for j of i หมายถึงว่าเราก็จะหยิบในนี้แหละ ทีนี้เดี๋ยวจะดูว่า ตัว ค่าความเปรี้ยวก็คือ array ตัวที่ 0 นะครับ j ตัวที่ 0 อันนี้คือความเปรี้ยวอ่ะ อันนี้คือ s อันนี้คือ b อ่ะ อันนี้คือ j ตัวที่ 1 อ่ะ ตัวนี้ผมซ่อนอ่ะ ปั๊บ ทีนี้เดี๋ยวจะคั่นให้ดู ว่าเราหยิบส่วนผสมออกมาแล้วมันเป็นยังไงบ้าง เคลียร์ ปั๊บ อ่ะ ก็จะเห็นได้ว่าอันนี้ส่วนผสม 1 กับ 7 เดี๋ยวขอเขียนใหม่ดีกว่า มันน่าจะ ให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ เป็นอย่างนี้ เป็น แล้วก็ b อย่างนี้ j 1 แล้วก็ เป็น s กับ b อ่ะ แบบนี้นะครับ ปั๊บ ทีนี้เราก็จะเห็นได้ว่าเกิดการผสมผสานอยู่ กี่รูปแบบล่ะก็เยอะอยู่นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15รูปแบบนะครับ ทีนี้ก็พอได้อย่างนี้เสร็จ เราจะเริ่มหาผลต่างแล้ว อย่างเช่นตัวนี้เราลองหาผลต่างก่อน ว่าตัวนี้ได้เท่าไหร่นะครับ อาจจะเป็น math abs นะครับ s ลบ b อย่างนี้ อันเนี้ยก็คือผลต่าง ทีนี้มาดูว่าเป็นยังไงนะครับ ก็จะออกเป็นอะไรได้บ้าง เป็น 6 เป็น 4 เป็น 5 เป็น 5 ซึ่ง ไอตัวที่มีหลายชิ้นส่วนเนี่ยหลายตัวที่มีหลายชนิดเนี่ยยังไม่ได้มาทำการ หาค่าของมันนะครับเดี๋ยวเราจะมาหาค่ากัน ก็คืออย่าง s ตัวเนี้ย เราก็ เอามาคูณนะครับ แล้วตัวนี้เอามาบวก ทีนี้เราจะต้องมีการกำหนดว่า เมื่อบวกแล้วเนี่ยไปอยู่ที่ไหนนะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันอยู่ในลูป เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งต้นว่า s เนี่ย s นะครับ แล้วก็มีตัวนี้เป็น let b อย่างนี้ s เนี่ยต้องเริ่มต้นที่ 1 เพราะว่า ถ้าตัวมันเองคูณกับ 1 มันก็จะได้ค่าเดิม เพราะว่านี้อย่าลืมมันต้องคูณกัน ส่วน b เอามาบวกก็เริ่มที่ 0อย่างนี้นะครับ ทีนี้ ตัวนี้ ทำการ math เนี่ยมา math ทีหลังมา math ตรงนี้ ก็คือในลูปเนี้ย เขาก็จะเริ่มเอาตัวเลขในนี้มาทำการคูณ กับตัวเดิม แล้วก็คูณกันต่อไปนะทีนี้ พอเราทำการลูปนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูค่าความต่างว่า ได้เท่าไหร่บ้าง ปึ๊บ ทีนี้จะเริ่มเห็นภาพแล้ว อันนี้มันทำการผสมแล้วนะครับ นี่คือผสมแล้วด้านในเนี่ย นี่คือผสม ทีนี้คือค่าผลต่าง ของ ความเปรี้ยวลับ และความขมลับอย่างนี้ ทีนี้ เราก็จะเห็นได้ว่า เอ้ย อันนี้เนี่ยที่แบบตรงโจทย์ มากที่สุด ตอบโจทย์มากที่สุด เพราะว่าต้องการ ผลต่างที่น้อยที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะหยิบตัวนี้ ออกไป แสดงข้างนอกนะครับ ก็คือ เราก็จะทำการ push ใส่ result ก็ได้ ก็คืออย่างเช่นสร้าง array ขึ้นมา แล้วเราก็บอก เรามี array เปล่าขึ้นมา result เท่ากับ array ว่างนะครับ แล้วเราก็ เอา result เนี้ย Push ตัวนี้เข้าไปนะครับ แบบนี้ พอมัน push ไปอยู่ใน array แล้วเนี่ย มันจะหน้าตาเป็นอย่างนี้ result เคลียร์ก่อน แล้วเราก็หยิบตัวที่น้อยที่สุดมา ซึ่งก็คือเลข1นะครับ ก็คือ ตรงนี้เราก็จะเป็น math.min จุดจุดจุด result โอเคนี้ได้แล้ว ต่อไปเดี๋ยวเราปรับโค้ดให้มีความเป็น dynamic กว่านี้นะครับ อย่างตัว n เนี่ย n เราก็ทำการ prompt เพื่อรับค่ามาก็ได้นะครับ const prompt require prompt sync n เท่ากับ prompt ตรงนี้เราก็บอกว่า number of ingredient เนาะ ก็คือส่วนผสมนะจะเอากี่ชนิดนะครับ ก็ว่าไป ก็จะทำการ loop ว่าให้ user เนี่ยใส่ค่าความเปรี้ยวและความขมเข้าไป ก็คือให้ s เท่ากับ parse int เพื่อรับจำนวนเต็มมานะครับ แล้วก็ใส่ไปค่าความเปรี้ยวเท่าไหร่ ค่าความขมเท่าไหร่ แล้วก็ push ใส่ตัว Perket ไว้ ส่วนเนี้ยก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลยแบบคอมเมนต์เดิมที่เราเคยทำนะครับ ก็น่าจะได้แล้วทีนี้ s กับ b ทีนี้พอ Perket ได้เสร็จนะครับ ก็มาทำการ combination กันตรงนี้ ทีนี้ก็เคลียร์โค้ดนิดนึง Math.abs ลบ แล้วก็อันนี้เคลียร์ทิ้งนะครับมาลองทดสอบโค้ดนี้กัน ผมก็จะพิมพ์ว่า node 0019 ปั๊บ number of ingredients เราจะเริ่มกันที่ 1 ก่อนนะครับ กด enter ปั๊บ ค่าความเปรี้ยวคือ 3 ค่าความขมคือ 10 ตอบ 7 นะครับ ก็ตามนี้ตัวอย่างข้อมูลส่งออก เดี๋ยวผมแก้ตรงนี้นิดนึงนะครับ โอเค ต่อไปมาลอง test อันต่อไปกันบ้าง ถ้าเกิด 2 นะครับ ก็คือมีส่วนผสม 2 ชนิด มีความเปรี้ยวเป็น 3 ความขมเป็น 8 แล้วก็มีเปรี้ยว 5 กับขม 8 ออกเป็น 1 นะครับ ก็ถูกต้อง ทีนี้มาลองดู 4 ชนิดกันบ้างนะครับ ก็เหมือนเดิม 4 แล้วก็มีอะไรบ้าง มี 1 กับ 7 2 กับ 6 3 กับ 8 4 กับ 9แล้วสุดท้ายก็ตอบ 1 ตามที่ ตัวอย่างตามที่โจทย์แสดงให้ดูนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วโจทย์นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็สรุปกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน โจทย์นี้จริงๆแล้วยากในเรื่องของการทำ combination นะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเราเขียนโค้ดเองเนี่ยน่าจะนานแล้วก็ยาวมากๆ ก็เลยแนะนำว่าเราใช้ตัวโมดูลช่วยดีกว่านะครับ เพราะอย่างที่บอกว่าเราเขียน Node.js เนี่ย ข้อดีของมันก็คือมันมีโมดูลมากมายให้เราหยิบมาใช้ให้มันสะดวกขึ้นนะครับในการเขียน ทีนี้พอเราทำการ combination เสร็จ เราก็คำนวณหาผลต่าง ซึ่งผลต่างตรงนี้ไม่ได้สนว่าเลขไหนน้อยกว่าหรือมากกว่า เป็นผลต่างที่ไม่ได้ดูค่าติดลบนั่นเองนะครับ ก็คือ math.abs แล้วก็เหมือนเดิมเราทำการหาค่าที่น้อยที่สุดใน array ตัวที่เราเคยสร้างเอาไว้ ก็คือเป็นตรงนี้นะครับ เป็น array result ซึ่งก็แสดงออกมาอย่างที่เห็น อย่างที่ได้ทำให้ดูในกระบวนการแล้วก็น่าจะเห็นภาพนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ